พอดีว่า ขอให้เขาเปิดน้ำพุนะฮะ จะได้ จะได้ดูว่ามีน้ำพุ เป็นน้ำเป็นน้ำตกนะครับเป็นน้ำตก นี่นะฮะ เด็กๆก็ดีใจได้เห็นน้ำตกด้วย <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศ ที่สถานีรถไฟบ้านหินโคนนะฮะ <laughs> นี่ นะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงห้องขายตั๋วแล้วครับ บริเวณที่ เจ้าหน้าที่เขาจำหน่ายตั๋วรถไฟ นะครับด้านในของอาคารพักผู้โดยสารนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็ดูเรียบง่ายแล้วก็ เรียบง่ายแบบเรียบหรูนะฮะเรียบหรู <laughs> สวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเขียนว่าห้องช่องจำหน่ายตั๋วนะตั๋วประจำวันตั๋วสำรองตั๋วล่วงหน้านะครับ แล้วก็จะมีเป็นโปสเตอร์ของการรถไฟนะครับเกี่ยวกับเว็บไซต์ที่สามารถที่เข้าไปเช็ค รายละเอียดขบวนรถการเดินทางหรือว่าเช็คสถานะของขบวนรถไฟ นะฮะ ก็จะมีแบบ นาฬิกาแบบ รุ่นรุ่นเก่านะฮะนาฬิการุ่นเก่าสวยงามนะฮะ แล้วก็อีก ไฮไลท์หนึ่งที่น่าสนใจของ สถานีรถไฟเกือบทุกที่นะฮะก็จะเป็นโปสเตอร์ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับข้อควรระวังในการโดยสารรถไฟแล้วก็การ ที่ขับรถยนต์หรือว่า วิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับรถไฟต่างๆนะครับการเลี้ยงสัตว์ข้างทางรถไฟ นะครับการเดินข้ามทางรถไฟ นะก็จะเบียดเป็นโปสเตอร์ที่ให้เราระมัดระวังนะครับ เนี่ยนะฮะอย่าขีดเขียนข้างขบวนรถไฟนะครับ ห้ามทำลายอุปกรณ์สื่อสารเกี่ยวกับเสาโทรเลขสมัยก่อนเนี่ย สายโทรเลขรถไฟเนี่ยชำรุดบ่อยเพราะว่ามีการยิงนกบนสายโทรเลขนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วแหละนะฮะ นี่นะครับอันนี้ เกิดขึ้นบ่อยมากนะฮะนั่งรถแล้วก็ชะโงกหน้าออกหน้าต่างนะฮะ อันนี้ก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับก็คือการนั่งบนหลังคารถไฟแล้วก็ถูกกับ ปะทะกับสะพาน ก็ทำให้เกิดอันตรายกับ ร่างกายด้วย ครับนี้เป็นบรรยากาศนะครับภายในอาคารสถานี รถไฟบ้านหินโคนนะครับ เรามาดูบรรยากาศข้างนอกกันบ้างนะครับบริเวณด้านหน้ากันบ้างนะฮะ อันนี้ก็เป็นของของดีนะครับที่บ้านหินโคน นะฮะหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือเคยเห็นอาจจะไม่เคยได้ใช้มาก่อนแต่ผมเนี่ยทันนะ ทันอยู่ นะครับทันได้ใช้อยู่ ก็คือตาชั่งโบราณนะครับเป็นตาชั่งของ การรถไฟนะครับ สมัยก่อนก็มีการขนข้าวสารขนสัมภาระขน สิ่งต่างๆมากมายทางรถไฟนะครับ ทุกสถานีก็จะต้องมีตาชั่งแบบนี้เอาไว้ชั่งน้ำหนักเพื่อคิดคำนวณค่าระวาง สำหรับ สัมภาระของผู้โดยสารนะครับ ตาชั่งนี้จะจะถูกติดตั้งไว้ที่สถานีทุกที่เลยนะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่า ภาษาอังกฤษที่เขียนระบุ นะครับ เกี่ยวกับการใช้งานของ ตาชั่งตัวนี้นะครับ แล้วก็ ที่บริเวณด้านหน้าของตาชั่งเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าตาชั่งเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักของสัมภาระที่นำมาชั่งได้ถึงห้าร้อยกิโลกรัม นะฮะ ได้มากถึงห้าร้อยกิโลกรัมเพราะสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับ การบรรทุกข้าวสาร แล้วก็สิ่งของที่มีน้ำหนัก มากๆทางรถไฟนะครับเพราะฉะนั้นก็ ตาชั่งตัวนี้ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้แต่ว่าอันนี้น่าจะ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับน่าจะเสียแล้วนะที่เป็นยี่ห้อนะครับ นี่นะฮะ เป็นยี่ห้อของตาชั่งนะครับ ส่วนมากเนี่ยนะครับก็จะเป็นตาชั่งที่ เราสั่งซื้อมาจากประเทศอังกฤษ เจ้าส่วนใหญ่นะครับโซนยุโรปทั้งหมดนะฮะ หลายๆประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นของดีที่บ้านหินโคนนะครับ แล้วก็ส่องจากด้านหน้าสถานีนะครับไปทางทางรถไฟ ข้างบนชั้นสองนะครับก็จะเป็น อะไร ชั้นสองก็จะเป็นแบบนี้นะเป็น อาคารคือข้างบนเนี่ยก็จะเป็นห้องพักนะครับซึ่งห้องพักข้างบนเนี่ยจะมีหน้าต่าง ทางด้านทิศเหนือและทิศใต้สำหรับเปิดเพื่อมองดูขบวนรถไฟได้ด้วยนะครับ เหมือนหอสัญญาณเลยนะฮะแต่ว่าเป็นห้องพักนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นชานยื่นออกมาแล้วก็เป็นไม้ระแนงตีปิดรอบๆนะฮะ นี่นะครับ ก็วิถีชีวิตของพนักงานรถไฟ ในส่วนภูมิภาคก็เรียบง่ายไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ใช้ชีวิตแบบ สงบสุขดีเหมือนกันนะฮะเงียบๆแบบนี้ <laughs> นะฮะก็มีการจัดสวนหย่อมมีการตกแต่งแล้วก็ เนี่ยนะฮะ สวยงาม นะครับเวลาที่ช่วงที่ไม่มีขบวนรถวิ่งก็ ทาง เจ้าที่เขาก็นะฮะใช้เวลาว่างในการจัดสวนดูแลต้นไม้แล้วก็ ทำนู่นทำนี่ไป นะครับทำให้เกิดบรรยากาศที่ร่มรื่นแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็จะมีดอกไม้มีอะไรปลูกกันเยอะแยะไปหมดเลยฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็แม้แต่ฝั่งทางหลีกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีการจัด เป็นป้ายเป็นจุดเช็คอินนะครับสามารถมาถ่ายรูปได้มาเช็คอินได้ที่นี่นะครับ ก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆนะฮะป้ายบอกข้อมูลนะครับ information ต่างๆกรุงเทพนะครับสามร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรอุบลราชธานีหกสิบหกกิโลเมตรนครราชสีมาสี่สิบหก หนองขามนี่ไม่ใช่สถานีนะฮะเป็นหมู่บ้านที่อยู่รอบๆบริเวณนี้ นะครับบ้านโนนเสมาบ้านหินโคนอ่านี่นะครับก็เป็นข้อมูล นะครับ นะครับมาทาง ด้านฝั่งฝั่งกรุงเทพ นะครับก็นี่นะครับเขาก็จะมีการตกแต่ง นะครับเป็นบ่อน้ำพุที่เมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วนะครับก็จะมีปลา ปลาหรือลูกออสก็ไม่รู้เหมือนจะเป็นลูกออสมากกว่านะ <laughs> เยอะมากนะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นบ่อบัว ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นเป็นบ่ออ่า บ่อเก่าแก่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ เนี่ยนะครับมันมีขอบปูนแบบเนี้ย คือสมัยก่อนเนี่ยจะมีรถจักรไอ้น้ำมาเติมน้ำแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าที่บ้านหินโคนนี่มีไหมแต่ทรงทรงการก่ออิฐแบบสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย คือมันมันมันค่อนข้างจะใช่นะแต่ว่าผมไม่ฟันธงอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับใครใครที่อยู่เป็นคนท้องที่แถวนี้นะครับก็ สามารถที่จะเพิ่มเติมข้อมูลเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็เป็นฝั่งด้านทิศใต้นะครับฝั่งหรือฝั่งกรุงเทพ ก็จะมีป้ายแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะก็เรียกว่าเป็นป้ายบอกสถานีถัดไปนะครับแล้วก็สถานีก่อนหน้าเนี่ย นะครับ จักราช ไปทางกรุงเทพเนี่ยเป็นจักราชถ้าไปทางอุบลก็เป็นสถานี หินด่านนะครับ นี่นะฮะมีต้น พีระมิดคู่ด้วย <laughs> มีพีระมิดคู่พีระมิดคู่ด้วยนะฮะที่บ้านหินโคนนะ นี่นะครับแหมยอดแหลมมากเลยนะฮะ <laughs> คือต้องชื่นชมเลยนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ ที่บ้านหินโคนเนี่ยเขา เนี่ยนะครับเขาเขาค่อนข้างจะ มีศิลปะในการทำนู่นทำนี่จัดทรงจัดสวนแล้วก็คือเรื่องแบบนี้มันต้องใช้หัวใจด้วยนะ มันต้องใช้จิตวิญญาณด้วยนะครับ คือมันไม่มีใครจ้างนะครับแบบนี้ <laughs> ต้องบอกก่อนว่า รถไฟไม่ได้จ้างให้ทำสวนนะฮะ <laughs> แต่ว่าเป็น เรียกว่าเป็นเป็นความรักในพื้นที่ในเหมือนเหมือนบ้านหลังที่สองนะสถานีรถไฟเนี่ยเป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง นะครับเพราะฉะนั้นก็ เขาบางทีเขาอยู่สถานีรถไฟเนี่ยอาจจะมากกว่าอยู่บ้านด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ มีความผูกพันแล้วก็อยากให้สถานที่ที่เป็น ก้าวแรกของการเดินทางมาถึงท้องที่หรือท้องถิ่นหรือภูมิลำเนาเนี่ยเขาให้เห็นเห็นความประทับใจของ สถานีรถไฟบ้านเกิดของเขาเนี่ยนะครับ เนี่ยนะเดินมาจนถึงปลายชานชาลาแล้วนะต้นไม้ก็ยังแบบ สวยงามนะฮะไม่รกไม่ ไม่ดูแบบเป็นป่านะ <laughs> นะครับที่บ้านหินโคน นะครับก็ อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟบ้านหินโคนแล้วก็ ตั้งแต่นายสถานีลงมาเลยนะฮะถึง น้องๆคนการที่เขาประจำอยู่ที่นี่ก็คงจะช่วยกัน นะครับ ส่วนฝั่งฝั่งขวามือของผมเนี่ยนะครับก็จะเป็น เป็นย่านสถานีหินโคนนะครับตามผังที่ผมให้ดู ไปแล้วเนี่ยนะฮะ เป็นย่านที่ เขาเขาเรียกว่าขยายย่านมาตั้งตั้งแต่ช่วงปีที่มีการ มีการเปลี่ยนรางนะครับ เนื่องจากว่าที่สถานีนครราชสีมาเนี่ยเขากำลังจะเคลียร์พื้นที่เขาก็เลยเอารถเก่าๆมาเก็บไว้ที่นี่เยอะพอสมควรเดี๋ยวผมจะพาสำรวจนะครับสำหรับสถานีบ้านหินโคนว่ามีรถอะไรบ้างนะฮะสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชม นะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ